เอาละครับน้องๆหนูๆ ทีนี้เรามาดูการวาดการ์ตูนกันครูมิตรจะสาธิตให้ดูทีละขั้นทีละขั้นอย่างชัดๆเลยครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกขีดเส้นตรงแนวตั้ง และแบ่งสัดส่วนทั้งหมดที่เป็น3ส่วนครึ่ง วาดใบหน้าแบ่งโครงใบหน้า ด้วยเส้นล่างเบาๆ โดยที่ไม่ต้องลบเลยในขั้นนี้ แต่ละส่วนก็จะบ่งบอกเรียบร้อยว่าเป็นส่วนของอะไรกับอะไรในตัวการ์ตูนที่เราจะเขียนกัน ซึ่งใช้3ส่วนครึ่ง ตอนนี้เราจะได้โครงสร้างของการ์ตูนคร่าวๆแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาลงเส้นหนักแบบชัดๆแบบละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง เริ่มจากตาคิ้วจมูกปาก เป็นเส้นใบหน้าเป็นทรงผมทั้งหมด ตามด้วยรายละเอียด จากนั้นก็มาที่ลำตัว โดยจะเป็นส่วนของเสื้อผ้า เป็นขาเป็นรองเท้าเป็นแขน เป็นรายละเอียดต่างๆตามลำดับ มันก็จะง่ายถ้าเรามีโครงสร้างมาก่อน มีโครงสร้างเบาๆ ให้เห็นถึงสัดส่วนที่สำคัญ แล้วเราก็มาต่อเติมรายละเอียดให้ดูเป็นธรรมชาติของรูปคนในแบบการ์ตูน แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย